ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันเสาร์นะครับที่ 8 เมษายน 2566 นะครับสำหรับวันนี้ซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีมีดพร้อมฝักมานำเสนอทั้งหมดจำนวน 5 เล่มนะครับผม ครับทั้ง 5 เล่มนะครับเรามาเสนอขายในราคาเล่มละ 600 บาทพร้อมฝักนะครับตามคำเรียกร้องของ FC นะครับของคุณลูกค้านะครับ หลายๆท่านนะครับที่ทักเข้ามาหามีดราคาเล่มละ 600 บาทพร้อมฝักนะครับ โดยเล่มที่ 1 เล่มที่2นะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ2รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ตาลนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยทองเหลืองครับ ส่วนเล่มที่3เล่มที่4เล่มที่5นะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปเหมือนกันนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ2รอบนะครับ เข้า ด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วยทองเหลือง ด้ามและฝักเป็นไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับแล้วก็พ่นเคลือบด้วยสีดำนะครับ เคลือบเงาด้วยสีดำนะครับ สำหรับรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่1นะครับนี่นะครับด้านซ้ายมือไม้ตาลนะครับ ใบมีดยาว9นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.4 นิ้วด้ามยาว 6.2 นิ้วสันกกหนา7มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่2นะครับใบมีดยาว 9.1 นิ้วท้องกว้าง 2.5 นิ้ว ด้ามยาว 6.4 นิ้วสันกกหนา5มิลนะครับ มาที่เล่มที่3นะครับ ใบมีดยาว 10.1 นิ้วท้องกว้าง 2.3 นิ้วด้ามยาว 5.6 นิ้วสันกกหนา8 มิลนะครับ เล่มที่4นะครับใบมีดยาว 10.1 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้วด้ามยาว 5.7 นิ้ว สันกกหนา7 มิลนะครับ แล้วก็มาที่เล่มที่5นะครับเล่มสุดท้ายนะครับใบมีดยาว 12.1 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว ด้ามยาว 6.1 นิ้วสันกกหนา7 มิลนะครับ ทั้ง5เล่มนะครับเล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3เล่มที่4เล่มที่5นะครับ เรามาเสนอขายในราคาเล่มละ600 บาทนะครับพิเศษสุดๆนะครับ600 บาทครับ ปกติเราขายที่ราคา990 บาทนะครับวันนี้ลดราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0639845673 ครับ 0639845673 นะครับ หรือจะทักมาหาน้าป้ออีกเบอร์ก็ได้นะครับที่เบอร์ 0619600789 นะครับ 0619600789 นะครับผม โดยสินค้าเราทั้ง5เล่มนะครับรับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรนะครับ มีดบินมีดเบี้ยวมีดหักงอ มีด เก่านะครับ ส่งซ่อมส่งเคลมฟรีหรือส่งสปาใหม่ได้นะครับ หากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้านะครับ เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้ หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0639845673 ครับ 0639845673 ครับ 0619600789 นะครับ ID Line ก็ 0639 845 673 นะครับ ID Line 0639845673 ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม